เวลาเจริญธรรมญาติโยมค่ะ วันนี้ EP 2 ว่า จะได้ เชื่อมต่อเนาะ เชื่อมโยงติดต่อ ถึง การดำเนินไปของการ ประพฤติปฏิบัติ ว่า ทำไมแม่ได้ถึง จัดการสาธยายพระไตรปิฎก แม่จัดทำไม แม่จัดการ ให้หนูมาร่วมสาธยายทำไมเพราะว่าการดำเนินไปของชีวิตที่ เกิดจากความไม่รู้มันน่ากลัว เพราะมันมีผลลัพธ์ที่ตอบกลับมา ทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจ ก็ทำให้เกิดความทุกข์ที่ ไม่เลิก ทุกข์ไม่เลิก ทุกข์ไม่มีเวลาหายใจเลยทุกข์ตลอดเวลา เนี่ยจะบอกว่าการสาธยายพระไตรปิฎก เพื่อให้รู้ แนวทาง เพื่อนำพระ สาระสำคัญในการสาธยาย เมื่อเราอ่าน ในขณะที่เราอ่าน แล้วเราน้อมจิตตามทุกตัวหนังสือเข้าไปว่า พระพุทธองค์ตรัสอะไร บอกอะไรแก่ใคร อย่างไร เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ นะคะ ยังไม่ได้เทศเลย ขายดีจับไม่ ยอมถวายตังค์ แล้วให้เป็นแนวทางว่า พระพุทธเจ้าสอนอะไร พระพุทธเจ้าสอนนั่งอย่างหยาบก่อนเนาะ เวลาท่านเทศสอน ท่านจะเทศสอน ผู้ที่ เข้ามาอย่างเช่นเทศสอน อนาถบิณฑิกะ ที่มีศรัทธาว่ารู้ว่า พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นก็เดินทางไป โดยที่ มีความศรัทธามาก เดินไปพบพระพุทธเจ้า ไปแล้วเกิดความกลัว เกิดความหวั่นไหว เกิดความกลัวในความมืด ที่เดินออกไปแล้วก็ ยักษ์เนาะ ยักษ์ก็บอกว่า สุทัตตะจงเดินออกไปเถิด ก้าวหนึ่งยังประเสริฐกว่าสาวน้อยที่ใส่ตุ้มหูเพชร100,000 คนใช่ไหม ที่เราอ่านกัน นะครับ3 ครั้ง ก็จนไปถึงพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ เรียกชื่ออนาถะ อนาถะเห็นว่าพระเจ้าเรียกชื่อตนก็เกิดความปิติเป็นอย่างมากว่า พระพุทธเจ้า ท่านทรงรู้ว่า เราชื่ออะไรสุทัตตะ จงมาเถิดสุทัตตะ แล้วก็พระเจ้าก็สอนเทศสอนถึงการ ให้ทาน เทศเรื่อง การให้ก่อน ในเรื่องที่หยาบ เทศสอนในเรื่องที่หยาบก่อนคือการให้อย่างไร ก็ ให้ก่อน ให้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนให้คือเทศจบอนุปุพพิกถาเนี่ย อนาถบิณฑิกะ เป็นพระโสดาบันเลยนะ แค่ฟังนะ แค่ฟังนะ ยังไม่ได้อะไรนะแค่มีความเห็นตามที่ พระเจ้าเทศ มีความเห็น มีทำความเห็นของตนให้ตรง มีความเห็น อันประเสริฐว่า เห็นความจริงอันประเสริฐว่าทุกข์ ที่มันเกิดขึ้นมันมีสาเหตุ พระเจ้าสอนให้ในอนุปุพพิกถา ท่านพูดถึงการให้แล้วก็พูดถึงเรื่องศีล ศีลข้อหนึ่ง เราสละ จิตได้ไหมที่เราจะไม่ฆ่า สละ จิตได้ไหมว่าเราจะไม่ฆ่า ไม่ฆ่าใคร ไม่ฆ่าใคร ไม่เทศมา2 วันไม่ฆ่าไปกี่คนแล้วเนี่ย ฮะ ได้ยินไหม ไม่ฆ่าไปกี่คนแล้วไม่เทศมา2 วันเนี่ย เราต้องสละจิตที่เราจะไม่ฆ่าอย่างเงี้ย เหมือนเช่น เรา สละได้ไหม เวลาเราจะโกรธเราสละความโกรธได้ไหม พอมันโกรธขึ้นมาแล้วเราสละความโกรธทิ้งได้ไหม ได้ไหม ยุงมันมากินเรา มันมา เจาะที่มือเราเนี่ยเจาะมือแม่ตอนนี้เลยเนี่ย แม่สละจิตที่จะไม่ฆ่าได้ไหม ได้ปะ จะต้องมีสติให้มากเลยนะเพราะอันนี้มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติ ที่เราจะต้องมีสติให้มาก กับเรื่องของศีล ในเรื่องของศีล เราสละได้ไหมเราสละที่จะไม่ฆ่า อะไรที่จะเกิดขึ้นเราจะไม่เบียดเบียนเราจะเว้นขาดได้ไหม จิตที่เราตั้งใจที่จะรักษาศีลเนี่ย เราจะมีความเพียรพอไหมที่เราจะไม่เบียดเบียน นี่คือเรื่องของศีลที่พระเจ้า ทรงแสดงแก่ คฤหัสถ์ทั้งหลายทุกผู้เป็นปุถุชนนะ เวลาพระเจ้าแสดงให้ปุถุชนที่ยังไม่ได้เป็น พระอริยบุคคลเนี่ยให้ฟังเนี่ยท่านเทศเรื่องทานก่อน เทศเรื่องทานเรื่องการให้ว่าการมีทรัพย์สมบัติถ้าไม่ได้ให้ ทรัพย์สมบัติมันก็ไร้ค่า ครั้งหนึ่งพระเจ้า เห็นเศรษฐีท่านหนึ่ง ที่เมืองราชคฤห์ ขี้นี่เศรษฐีคนนี้ขี้เหนียวมาก มีทรัพย์มาก ขี้เหนียวมาก แล้วก็ ไม่กิน เดินเข้าไปเฝ้าพระราชา ที่เมืองราชคฤห์ เดินไปเฝ้าพระราชาแล้วก็ เดินกลับมาเขาเห็นเขาทำขนม เห็นเขาทำขนมแล้วก็ได้กลิ่นขนม เกิดความอยากกินมาก อยากกินมากเลย พุทธเจ้าอยู่ที่เชตวัน เห็นอุปนิสัยว่าเศรษฐีท่านนี้สามารถจะเป็นอริยบุคคล ผู้เข้าถึงธรรมได้ เพราะว่าการมีทรัพย์แล้วทิ้งทรัพย์ไว้โดยที่ไม่ได้สร้างกุศลเลยอ่ะ มันเปล่าประโยชน์ใช่ไหมคะ พุทธเจ้าก็กล่าวกับ พระอานนท์ว่าพระโมคคัลลาว่า โมคคัลลานะเธอจงไปที่ปราสาทของเศรษฐี นี้เถิดที่เมืองราชคฤห์ วันนี้เราจะรอ ฉัน ขนม ขนมเบื้อง ขนมเบื้อง ของเศรษฐี พระโมคคัลลาก็ไปเลยค่ะเศรษฐีเนี่ย พระเจ้าดำริอยู่ที่เชตวัน เศรษฐีก็บอกให้เมียกำลังคุยกับเมียเลยว่า ยังไม่ได้คุยนะเมียไปถามก่อนว่า นายจ๋า นายเป็นอะไรว่าผุดลุกผุดนั่งความอยากกินขนม ผุดลุกผุดนั่งเมียถามว่านายจ๋านายเป็นอะไร นายบอกเถอะ นายบอกฉันมาได้ว่านายเป็นอะไร บอกว่า เราอยากกินขนมเบื้อง เมียก็บอกว่าโอ้ได้เลยนายจ๋า เดี๋ยวฉันจะไปทำ แล้วเราจะได้แจกจ่ายแบ่งปัน เศรษฐีก็บอกว่าแล้วมันเรื่องอะไรของเธอ เมียก็รู้แล้วว่าผัวไม่ให้ เมียก็พูดใหม่อ๋อนายจ๋า อย่างนั้นก็กินกันในครอบครัวเรา แล้วมันเรื่องอะไรของเธอ อ๋อก็แสดงว่า เมียก็กินไม่ได้ลูกก็กินไม่ได้ ครั้งที่สามว่านายจ๋า งั้นฉันจะจัดแจง ทำขนมแล้วนะ มันเรื่องอะไรของเธอที่เธอจะทำตรงนี้ ทำตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยว ข้าทาสบริวารมันได้กินขนม ดูสิกินยังไม่ให้เขาดมเลย หนูนึกถึงความตนีไหม กินยังไม่ให้เขาดมเลย เนี่ย นะแล้วทำไง เศรษฐีบอกว่า